รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
โอ้โห ต้นไม้อินเดียใหญ่ชิบไป ดูฮะ ไอเดียวเดี๋ยวมึงดูมาแล้ว ในพุงยานั่นนะโอ้โห
กบนอกกะลาวันนี้นะคะ จะพาทุกคนมาติดตามเรื่องราวความคลาสสิกของหนังกลางแปลงค่ะ
โอ้โห เป็นสกู๊ปพิเศษมอบให้ก่อนดูหนังคือวันนี้ยัง
หน่วยหนังเนี่ยมันมีหลายระดับนะ มันไม่ใช่มีแค่ว่าแค่หน่วยหนังกลางแปลง มันก็มีตั้งแต่หนังล้อมผ้า หนังฉายแลกข้าว ฉายหนังแก้บนตามศาลเจ้า หน่วยหนังที่ประสบความสำเร็จนะทุกวันนี้ที่เขาทำอยู่แล้วยังมีงานอยู่ พี่ตุ๊กใช้คำว่าหน่วยระดับ First Class แต่ละหน่วยเนี่ยเขาจะมีจุดขายของเขาเองเฉพาะตัวเลยไม่ว่าสถานการณ์จะเป็นยังไงก็แล้วแต่หน่วยหนังพวกนี้ยังไงก็มีคนจ้าง
ตั้งตัวเป็นแกนนำประท้วงกันเหรอ
พวกเขาเป็นแมนจูจากข้าเราสอง
คือกลางแปลงเนี่ยอยากให้คนรุ่นใหม่ได้ช่วยกันมาดูอนุรักษ์ไว้ บางทีเขาไม่รู้ว่าหนังกลางแปลงมันพัฒนาไปถึงไหนแล้ว แล้วก็ทำแบบใหม่แล้ว เราสามารถเป็นเหมือนคอนเสิร์ต วงหนึ่งไปเลย พร้อมหนังด้วย เนี่ยมันเป็นอย่างนี้
และในยุคที่เทคโนโลยีก้าวหน้าแล้วก็เจริญเติบโตไปเรื่อยๆนะคะ หนังกลางแปลงค่ะ เขาก็มีวิวัฒนาการไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเครื่องฉายหนัง หรือว่าบรรยากาศในการดูหนังค่ะ
และขอเริ่มต้นนะคะในการตามหาเรื่องราวความรู้ของหนังกลางแปลงค่ะ ที่นี่เลยขุนแผนภาพยนตร์ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกับพี่ตุ๊กนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
พูดถึงขุนแผนภาพยนตร์ คนในละแวกกาญจนบุรีเขาก็จะรู้จักในนามของพี่ตุ๊กพี่ตุ๊กขุนแผนแต่ว่าถ้าคนในเมืองนะคะ
ครับ ถ้าคนในกรุงเทพก็จะรู้จักในนามพี่แผน
พี่แผน
เขาจะเรียกกันไปเลยว่าพี่ขุนแผนก็ทำมาตั้งแต่สมัยพี่ตุ๊กเด็กๆก็50 กว่าปีแล้ว
ทราบไหมคะว่าหนังกลางแปลงเนี่ยเข้ามาในประเทศไทยเมื่อไหร่
เข้ามาในประเทศไทยเนี่ยชาวต่างประเทศอะฝั่งตะวันตกที่นำการฉายหนังนำเครื่องฉายเป็นเครื่อง 16 มิลลิเมตรหรือว่า 8 มิลลิเมตรมาฉายให้กับคนในวังดูก่อนในสมัยรัชกาลที่ 5 พอมาฉายปุ๊บก็มีบริษัทห้างร้านบริษัทโอสถสภาเน้นในการขายพวกยาหม่องอะไรพวกนี้ใช้วิธีการทำรถหนังขายยาก็มีหน่วยหนังขายยาไปตะเวนฉายตามหมู่บ้านในชนบทท้องไร่ท้องนาอะไรต่างๆฉายไปก็หยุดขายยาไปด้วยได้ขายของด้วยได้ประชาสัมพันธ์สินค้าด้วยคนต่างจังหวัดพอเวลาได้ใช้สินค้าอะไรแล้วเขาก็มีความรู้สึกผูกพันแล้วก็ได้ดูหนังก็เหมือนมีความรู้สึกว่า รักสินค้าตัวนี้ก็ได้ใช้สินค้าแล้วต่อมาก็มีอีกหลายๆบริษัทไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่มอะไรก็มาทำวิธีการเดียวกันก็เป็นต้นกำเนิดเลยนะของหนังกลางแปลง
วิธีการ ค่ะ
ในปี 1897 ภาพยนตร์เริ่มเข้าสู่ประเทศไทยเป็นครั้งแรก โดยคณะละครเร่ของฝรั่งที่มีชื่อว่า S.G. Machowski ซึ่งฉายภาพยนตร์ฝรั่งสู่สายตาสาธารณชนชาวสยามเป็นครั้งแรก โดยเป็นการฉายในสถานที่ปิด และได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก ความนิยมการดูหนังก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ สถานที่ปิดที่ใช้ฉายภาพยนตร์จึงไม่เพียงพอทำให้คณะหนังเร่เริ่มปรับและดัดแปลงรูปแบบการฉายให้คนดูเข้าถึงมากขึ้น จนนำมาสู่การฉายหนังในที่โล่งแจ้งหรือหนังกลางแปลงนั่นเองครับสำหรับยุคที่หนังกลางแปลงเฟื่องฟูมากๆที่สุดในประเทศไทย อยู่ที่ประมาณช่วงคริสตศักราช 1987 เนื่องจากช่วงนั้นภาพยนตร์ไทยถูกผลิตออกมาเป็นจำนวนมาก หนังกลางแปลงได้แพร่ขยายเข้าสู่หลายพื้นที่ แทบทุกอำเภอ ทุกจังหวัดของไทย คนจึงเริ่มนำหน่วยหนังเร่ปิดวิกฉายหนังขยายมาเป็นมหรสพประจำงานบุญ งานวัด งานบวช งานแก้บน แม้กระทั่งงานศพ ก็ยังมีหนังกลางแปลงมาฉายอีกด้วย
พอหนังล้อมผ้าเริ่มมีคนติดตามเยอะๆมันก็จะมีคนที่มีสตางค์อะเวลาเขาจัดงานสมมุติว่าบ้านนี้เขาจัดงานบวชลูกชายผู้ใหญ่บ้านกำนันเขาอยากมีหน้ามีตาคนเหล่านี้พอเห็นหนังไปปิดวิกเก็บเงินเขาก็ไปถามจอหนังเลยว่าถ้าเหมาเลยเนี่ยมาฉายที่บ้านเขาโดยที่ไม่ต้องเก็บเงินนะคิดเท่าไหร่เขาจะหามาให้คนดูฟรีเลยก็คิดถนนราคากันไปมันจึงเกิดหนังกลางแปลงที่รับจ้างฉายมาจนถึงปัจจุบันนี่ไงนี่เป็นต้นเหตุเลย
อื ม
ก็เกิดวิวัฒนาการมาเป็น ไม่เอาและไม่ไปล้อมผ้าไม่
ค่ะ
ไปปิดวิกและไม่ไปเล่และทำ หน่วยให้มันมาตรฐานขึ้น ทำเครื่องเสียงให้ดีขึ้นทำจอให้ดีขึ้นเพื่อมารับงานพวกนี้โดยเฉพาะเลย
ค่ะ
เราต้องยอมรับว่าในยุคที่หนังกลางแปลงมันบูมมันบูมจริงๆคนก็เลยเวลาจัดงานชอบมีหนังแต่คราวนี้ด้วยรสนิยมด้วยความเป็นอัตลักษณ์ของคนไทยอ่ะเรายังมีความรู้สึกอยากจะหาอะไรเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจเป็นกำลังใจอ่ะทำกิจการอะไรก็แล้วแต่ไปบนศาลเจ้าที่ไหนอ่ะเอาง่ายไว้ก่อนบนหนังมันก็เกิดหนังฉายแก้บน
เมื่อพูดถึงหนังแก้บนนั้นตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเราพบเห็นกันตามวัดตามศาลเจ้า แต่มีที่หนึ่งนะครับที่เป็นตำนานการฉายหนังแก้บนอันโด่งดังกับตำนานผีจ้างหนังของแจ่มจันทร์ภาพยนตร์ณป่าคำชะโนดจังหวัดอุดรธานีในปีพุทธศักราช 2532 ที่โด่งดังออกทีวีและหนังสือพิมพ์หน้าหนึ่งหลายฉบับ เหตุการณ์ในครั้งนั้นทำให้ความนิยมในการฉายหนังแก้บนเพิ่มมากขึ้น มีการฉายหนังแก้บนแทบทุกวัน กบนอกกะลานะครับเลยจะขอพาทุกคนมาดูบรรยากาศการฉายหนังแก้บนที่คำชะโนดแห่งนี้กันซะเลย
ถ้าพูดถึงเรื่องของหนังแก้บนนะคะ เราก็ต้องมาสอบถามผู้ที่เรียกได้ว่าเป็นตัวจริงเสียงจริงในวงการหนังกลางแปลงนะคะก็คือเฮียเบิ้มแจ่มจันทร์ภาพยนตร์ที่มาของหนังแก้บนนะคะ
ครับ
เราทราบกันอยู่แล้วแหละหลาย ๆ คนคงได้ยินว่าเป็นตำนานผีจ้างหนัง อันนี้ก็เกิดมาจากเฮียเบิ้มเลย
ครับ
ส่วนใหญ่เขามีความเชื่อในด้านไหนอะคะถึงมาถวายภาพยนตร์ที่คำชะโนดอะ
คือพ่อปู่ศรีสุโธเนี่ยท่านชอบหนัง เพราะเหตุการณ์ผีจ้างหนังเนี่ย เกิดที่ 9 มกราคม
ค่ะ
ปี 2532 นะฮะเพราะว่าข้างใน อยากดูหนัง
ในการถวายแก้บนอย่างเงี้ยค่ะใครเป็นผู้กำหนดนะคะว่าจะฉายเรื่องอะไรยังไงบ้าง
อ๋อส่วนมากเจ้าภาพเขาก็อยากได้ในตำนาน หนังในตำนานก็จะมีหนังบ้านผีปอบสารปืนมีทอง
ค่ะ
แต่ทีนี้สองเรื่องนั้นมันเก่าแก่มาก
ค่ะ
ก็จะเหลือแต่บ้านผีปอบ ก็เจ้าภาพไม่เจาะจงแล้วครับมีแต่ผมจัดให้ อย่างวันนี้ก็จัดหนังใหม่ให้
อืม ค่ะ
ฮะมีเรื่องแดงพระโขนงส้มปลาน้อยสี่คิงด้วยหรือเปล่าไม่ทราบจำไม่ได้
โฟคิงเหรอ
ฮะ
โอ้อันนี้คือในยุคนี้เลย
ครับแล้วก็นาคี
อืม
จะต้องมี
ต้องมีเลย
ครับหนังเกี่ยวกับพญานาค
ค่ะ
วาสพเพเทวตากุมพันธา อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
แล้วแต่เฮียจะเลือกให้เลยว่าเรื่องอะไร เพราะ เขาฉายอยู่ตลอดเขาจะทราบอยู่แล้วว่าเอ้ยอะไรที่ควรจะถวายอะไรเงี้ยค่ะเราให้เขาตัดสินใจเลือกอะค่ะ
ค่ะ
แค่แจ้งจำนวนคืนอย่างเดียวอย่างเงี้ยค่ะว่าจะถวายกี่คืนอะไรเงี้ยค่ะก็ทราบว่าองค์ปู่ท่านชอบภาพยนตร์ จริงๆแล้วอ่ะดูใน YouTube เรื่องคำชะโนดดูตำนานของ เฮียเบิ้มค่ะตำนานผีจ้างหนังอะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วนตัวเราขอก็สำเร็จด้วยก็เลยยิ่งเพิ่มความศรัทธาเข้าไปใหญ่ค่ะเหมือนกับเราทราบว่าที่ไหนใครชอบอะไรแล้วก็ให้สิ่งที่ท่านโปรดปรานแต่สิ่งที่ตอบแทนกลับมาเนี่ยคือมันก็ขึ้นอยู่กับตัวเราด้วยเราก็ต้อง ความเชื่อส่วนหนึ่งแล้วก็ลงมือทำส่วนหนึ่งก็จะประสบความสำเร็จอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนนี้นะคะพี่ยาวค่ะทีมงานของแจ่มจันทร์ภาพยนตร์เขาก็ติดตั้งจอที่จะฉายหนังกลางแปลงในค่ำคืนนี้เรียบร้อยแล้วค่ะก็คือโครงอ่ะเขาจะทำตั้งอยู่ตรงนี้อยู่แล้วนะคะถาวรเลยเพราะว่าพี่ยาวบอกว่ามีคนมาฉายหนังมีเจ้าภาพมาจ้างให้ฉายหนังตลอดนะคะทีมงานในการติดตั้งเนี่ยเวลามาฉายหนังแก้บนเนี่ยก็จะมีแค่คนเดียวค่ะทำทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นขึ้นจอหรือว่าฉายหนังนะคะ
ผมนอนอยู่นี่แหละ
นอนอยู่นี่เลยเหรอ
ครับผมนอนอยู่นี่ทุกคืนเนี่ย
ทุกคืนแสดงว่ามันมีฉายทุกคืน
มันก็เป็นวางวันครับ
แต่ก็คืออยู่ประจำตรงนี้เลย เพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะมีหนังมา
ครับ
แล้วนี่เราจะเริ่มกี่โมงอะคะ
ประมาณ6 โมงกว่าๆนะครับทีตะเวนตกดินก็สิได้แล้วครับ
หมายถึงว่าถ้าดวงอาทิตย์ตกก็เริ่มฉาย
ครับผม
แล้วก็เดินมาไม่ไกลนะคะ ประมาณ 100 เมตรค่ะ เราก็จะเห็นจอหนังนะคะ อีกหน่วยหนึ่งที่มาตั้งเหมือนกันพี่เขากำลังขึ้นจออยู่เลยนะคะ อันนี้พี่จากหน่วยไหนอะคะ
หมู่บ้านครับ
อะไรนะคะ
ตัวนี้จะเป็นกองทุนหมู่บ้าน
กองทุนหมู่บ้าน เราก็แบ่งจุดกันไปแล้วเสียงมันไม่ตีกันเหรอ
ไม่ครับเราจะไม่เปิดแรง
อ๋อไม่ได้เปิดแรง ก็คือไม่ได้ใช้เครื่องเสียงชุดใหญ่
ตัวนี้ ครับตัวนี้ใช้ ข้างเดียวใช้ตู้ข้างเดียว
วันนี้ฉายกี่เรื่องเนี่ยของหน่วยพี่
ตัวนี้เรื่องเดียวมั้ง ครับ
เรื่องเดียว
ครับผม
เรื่องเดียวเจ้าภาพเขาก็เลือกมา
ครับผม
แล้วจะเริ่มฉายกี่โมงอะคะ หรือว่าตะวันตกเหมือนกัน
ตะวันตกดินก็เริ่มเลย
อีกหนึ่งจอนะคะที่มาทำการฉายหนังแก้บนก็คือโนนเมืองภาพยนตร์ของจังหวัดอุดรธานีเลย อย่างหน่วยพี่นี่ฉายบ่อยไหมคะ
ก็บ่อยครับ อันนี้เป็น หนังของโครงการประชารัฐ
ค่ะ
ไม่ใช่ส่วนตัวของผมนะ
อ่า
ผมได้แค่พ่อค่าแรงเฉยๆ
ค่ะ
อย่างวันนี้เขาจ้างมาอย่างเงี้ย3,500อย่างเงี้ยตังค์ที่เหลือนี่เราจะพัฒนาทั้ง
อืม
ในชุมชนเรา สาธารณูปโภคสิ่งไหนที่ไม่ขาดที่ไม่ดีแล้วก็เอางบตัวนี้ไปใช้ได้
ค่ะ และของหน่วยพี่นี่รับฉายเฉพาะหนังแก้บนหรือว่าหนังทั่วไปก็ฉายกลางแปลงทั่วไปฉาย
ส่วนมากผมจะแก้บนอย่างเดียวครับเพราะว่าผมไม่มีเวลาที่เดินทาง
อ๋อ <laughs> ไม่มีเวลาเดินทางแค่แก้บนอย่างเดียวก็คิวแน่นแล้ว
ครับผม
และอย่างแก้บนของพี่อะค่ะก็คือเป็นระบบดิจิตอล
ใช่ถูกต้องครับ
ตอนนี้ ก็คือเป็นเครื่องฉายก็คือเหมือนคล้ายๆเครื่องโปรเจคเตอร์เนาะ
เหมือนกันครับคล้ายกันเลยตัวเดียวกันเลยครับ
เออ
แต่คุณภาพของเส้นจะดีกว่ากันเฉยๆ
อือฮึ
ก็ให้ความสำคัญหมดทุกเรื่องแหละครับแต่เราฉายอยู่ในวัดไงอันนี้อย่างจองกลมเนี่ยมันหันหน้าเข้าวังปู่อยู่แล้ว แล้วทางพระอาจารย์ท่านถ้าเกิดเรารบกวนเสียงดังมากๆมันก็ไม่ดีกับเราอ่ะเอาง่ายๆอ่ะคือมันจะไม่ดีกับเรา
อืม ค่ะ ค่ะ
มันก็จะเป็นการที่ท่านจะได้บุญแต่กลับไม่ได้บุญไงเพราะว่าท่านต้องจำศีลจำวัดด้วยไง
โอ้ และอย่างของหน่วยพี่อย่างเงี้ยคือเขาก็จะแบบพิเศษหน่อยจะมีโต๊ะวางใบสีตั้งอยู่หน้าจอหนังด้วยใช่ไหมคะ
จะครับ ใช่ครับผมออนไลน์ได้ไงคือทุกวันนี้ออนไลน์ครับอย่างลูกค้ามาแก้บนเสร็จแล้วเขาไม่มีเวลาดูเขาต้องการกลับด่วนผมก็จะออนไลน์ให้
อ๋อลูกค้าเจ้าภาพเขาก็จะดู
ใช่ครับออนไลน์คือคุณอยู่ไหนก็ได้ในโลกนี้
ค่ะ
คุณก็วิดีโอคอลดูกับผมได้เลยแล้วก็คุณก็จะได้พูดกล่าวผมก็จุดธูปบอกเขาปู่โดยมีโต๊ะมีบายศรีให้เป็นเอกลักษณ์ของเฉพาะของผมหรือเจ้าภาพสะดวกที่จะอยู่กับเรา คุณก็จุดธูปเอง
ค่ะ
ผมก็จะพานำกล่าวก็จะบอกให้คุณกล่าว
แล้วนี่พี่จะเริ่มกี่โมงอะจ๊ะ
ก็ รอเจ้าภาพนิดนึง
รอเจ้าภาพ
ครับผมน่าจะ6:30ผมเริ่มฉาย
อืมได้
ครับหรือไม่ก็อาจจะภาพมาเร็วก็ไหว้เสร็จก็ เอาเลย
โอเค
เอาฉายได้เลยครับผม
ได้ค่ะ หน่วยหนังของแจ่มจันทร์ก็เริ่มฉายหนังแล้วค่ะก็เป็นช่วงเวลาที่พระอาทิตย์ตกดินพอดีนะคะคือจะบอกว่าเขาก็มีการจัดแสงเหมือนกันนะคะดูไฟด้านบนแล้วก็ระบบเสียงอ่ะถือว่าเป็นระบบเสียงที่ดีมากเลยอ่ะตรงนี้เหมือนแบบอยู่ในโรงภาพยนตร์เลยค่ะคือมันไม่ดังจนเกินไปอ่ะแต่ว่ามันได้อรรถรสในการแบบดูหนังอย่างเงี้ย
นายน่าจะวางมือไปก่อนนะ
ตอนนี้จอของแจ่มจันทร์ภาพยนตร์ก็เริ่มฉายหนังแก้บนแล้วล่ะค่ะซึ่งหนังที่จะฉายในวันนี้มีทั้งหมด4เรื่องถ้าตีไปเรื่องละประมาณ2ชั่วโมงก็จะไปจบตอนตี 2นะคะซึ่งพี่คนฉายหนังเนี่ยพอหนังจบเขาก็จะเก็บจอลงแล้วเขาก็จะใช้ชีวิตกินนอนนะคะอยู่บนรถคันนี้เลยล่ะค่ะ
กลับมาพูดคุยกับพี่ตุ๊กขุนแผนภาพยนตร์กันต่อ ถึงองค์ประกอบต่างๆที่สำคัญของการฉายหนังกลางแปลง ว่ามีอะไรกันบ้างไปดูกันเลยครับ
วิวัฒนาการเรื่องเครื่องฉายเนี่ยเราผ่านมาทุกยุคเลย ตั้งแต่ยุคเครื่อง 16 ก็เคยฉายนะ แล้วมาถึงยุคที่มาฉายฟิล์ม 35 แต่เป็นเครื่องเตาถ่านอะเขาเรียกว่าใช้ถ่านอาร์คขั้วบวกขั้วลบแล้วทำให้เกิดแสงที่มีควัน
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งตอนนั้นนะคนฉายหนังฉายยากมาก ถ้าไม่เก่งจริงฉายไม่ได้เพราะต้องมีการเปลี่ยนทั้งม้วนฟิล์ม
อืม ค่ะ
แล้วก็เปลี่ยนทั้งไอตัวถ่านด้วยเพราะเรื่องหนึ่งมันจะใช้ 2 อัน แล้วก็มาถึงยุคฉายด้วยฟิล์มแต่เป็นหลอดซีนอน แล้วก็เป็นยุคหนังกลางแปลงเนี่ย มาเป็นระบบดิจิตอล สิ่งหนึ่งที่ คนฉายหนังกลางแปลงทุกคนจะต้องมีความผูกพันก็คือฟิล์มหนัง เรามีเรื่องหนึ่งแบบ30-40 กว่าปีนะให้บริษัทไปเข้าโรงก่อนแล้วเราก็ไปซื้อเป็นกากฟิล์มมาฉายกลางแปลงกากฟิล์มก็คือฟิล์มที่ออกจากโรงแล้วอะ
อ๋อภาษาหนัง
ภาษา บริษัทละเขาก็จะขายว่าถ้าคุณซื้อมือหนึ่งอะคุณก็ได้โรงหนังไปด้วยคุณก็เอาฟิล์มมาพิมพ์จากแลบมาเลย
ค่ะ ค่ะ
เนี่ยยกตัวอย่างเลย อันเนี้ยเรื่องรักสามเศร้าตอนนั้นเราซื้อมามันก็มีหลายก๊อปปี้แล้วเราก็เก็บเอาไว้เนี่ยใหม่แกะกล่องเลย
ไม่แกะกล่อง
วิธีการกอหนังเนี่ยมันก็ต้องมีเทคนิคนะ บางคนก็ใส่อย่างนี้เลย ใส่อย่างนี้ซึ่งผิด
ค่ะ
เพราะว่าหนังมันจะมีเส้นเสียงอยู่แถบเดียวเส้นซาวหนังอะ
อ๋ออันนี้ใช่ไหมคะที่เราเห็นเป็นเส้นๆม่วงๆ
ใช่เนี่ยเสียงมันจะอยู่ฝั่งนี้
อ๋ออันนี้คือเส้นเสียงค่ะ
ถ้าเกิดว่าเราใส่ผิดแถบเวลาไปฉายเส้นเสียงมันไปอยู่อีกฝั่งหนึ่งมันก็จะไม่มีเสียง
แสดงว่าเส้นเสียงต้องให้อยู่เข้าตัวอย่างเงี้ย
ให้อยู่เข้าตัวเวลาไปฉาย มันจะต้องเสียบทางนี้สมมุติหนังทางนี้มันคว่ำมาใช่ป่ะเราต้องใส่หงายแล้วมันจะกลับเข้าสู่สภาพเดิมเป็นอะไรที่คลาสสิกมากเวลาไปฉายตามหมู่บ้านเด็กๆก็จะมาเฝ้าอ อันเนี้ยเขาเรียกว่ามันภาษาหนังเขาเรียกว่าฟิล์มทอง
ฟิล์มทอง
เนี่ย
อ๋อ
เวลาส่องมันจะเป็นทองเห็นป่ะ
ค่ะ
ซึ่งมันจะเหนียวมาก เหนียวขนาดว่าเอาเป็นว่าดึงไม่ขาดอ่ะ เดี๋ยวดึงให้ดูเลย
อืม อันนี้ไม่ขาดจริงเหรอพี่ตุ๊ก
อันนี้ไม่ขาดดึงเนี่ยดึงถ้าดึงขาดได้ให้1,000เลย
โอ้โหอุ้ยเหนียวมาก
มันเหนียวมาก
แล้วมันไม่มีผลต่อแบบภาพหนัง
ไม่มีผลแต่ว่ามันก็มีข้อเสียของมันนะ
ค่ะ
ข้อเสียคือเวลาถ้าเราไปทำฉายแล้วเราทำพันในเครื่องฉายพังเหมือนกัน แต่ถ้าฟิล์มธรรมดาไม่พังก็ฟิล์มขาด
ค่ะ
แล้วก็ฟิล์มทองเนี่ยเส้นจะขึ้นง่ายแต่ถ้าฟิล์มธรรมดาเส้นไม่ค่อยขึ้น
ค่ะ
เนื่องจากวัสดุมันเหนียวใช่ป่ะมันก็เลยเวลาถลอกมันถลอกง่ายกว่า
ค่ะ นอกจากฟิล์มเนี่ยอีกหนึ่งองค์ประกอบสำคัญของหนังกลางแปลงเลยก็คือในเรื่องของจอหนังค่ะพี่ตุ๊ก
วันนี้ที่เลือกมาให้ดูมันมี2จอ
ค่ะ
จอที่ใช้ฉายหนังกลางแปลงแบบหนังกลางแปลงอาชีพหนังกลางแปลงจริงๆเนี่ยให้ดู
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จะเป็นผ้าใบสีขาวสีขาวธรรมดานะครับ
เหมือนผ้าใบ อันนี้เขาใช้กันแบบนี้ตั้งแต่อดีตเลยปะคะ
ตั้งแต่อดีตเลยนานมากเลยอันนี้เป็นจอที่ใช้ฉายในโรงหนังอันนี้ขนาดจะใหญ่กว่าเนี่ย
อืม ทำไมมันมีรู
เนื่องจากโรงหนังเขาจะต้องวางเสียงเป็นระบบ Dolby คือมี 5.1 7.1 มันจะมีลำโพงอยู่3ตัวก็คือ
ค่ะ
LR แล้วก็
ค่ะ
center ที่ต้องอยู่ข้างหลังจอ เพราะฉะนั้นจอหนัง ในโรงหนังเนี่ยเสียงจะต้องทะลุออกมาจากด้านหลังเพื่อให้มิติเสียงที่สมจริง
อ๋อ
แล้วมันจะเป็นระบบอะคูสติกในตัวของมัน
ค่ะ
ภาพที่เราดูในโรงหนังเนี่ยจะได้สีตรงตามที่ตัวหนังที่ใช้จริงๆแต่ถ้าเป็นจอหนังกลางแปลงเนี่ย
ค่ะ ที่เป็นผ้าใบแบบธรรมดา
สีมันจะโอเวอร์หน่อย อันนี้ของดีเลยนะ คู่ชีพกับพี่ตุ๊กมายาวนานมากอันนี้เป็นเลนส์ของประเทศเยอรมันเลยเวลาฉายหนังเราจะต้องใช้เลนส์ทั้งหมด3ตัวมี2ตัวที่ใช้พร้อมกันคือตัวนี้ ตัวนี้กับตัวนี้ใช้พร้อมกันหนังมันมีถ่ายทำ2ระบบ ก็คือระบบ scope กับระบบ widescreen
ค่ะ
หนัง scope เนี่ยเวลาฉายเราต้องใส่เลนส์ในก่อน เพื่อให้หนังมันออกมาเป็นสี่เหลี่ยมตรงกลาง
ค่ะ
แล้วก็ใส่เลนส์ scope เพื่อให้หนังมันเป็นแนวยาวเต็มจอเพราะฉะนั้นเลนส์2ตัวนี้ต้องใช้คู่กันแล้วอีกตัวหนึ่งที่ ต้องใช้คือเวลาฉายหนัง 16:9 2ตัวนี้ไม่ต้องใช้
ค่ะ
ใช้ตัวนี้ตัวเดียว
ตอนนี้ค่ะหน่วยของพี่ตุ๊กหน่วยขุนแผนเนี่ยก็มีออกงานตั้งหนังกลางแปลงอยู่
ใช่อยู่ที่อำเภอไทรโยคที่ไทรโยคเนี่ยจังหวะว่ามันเป็นงานใหญ่เหมือนกันมีคอนเสิร์ตด้วยพี่ตุ๊กก็ตั้ง2ระบบเลยถ้าไปที่จอหนังก็จะเห็นทั้งเครื่องฉายฟิล์ม
กัน ค่ะ
แล้วก็จะได้เห็นการฉายเครื่องดิจิตอลขนาดใหญ่แล้วฉายพร้อมกันทีเดียว2เครื่อง
แค่พูดแบบนี้ก็แบบอยากจะตามไปดูแล้วนะคะเดี๋ยวอาจจะต้องขออนุญาตพี่ตุ๊กนะคะวันนี้ตามไปดูว่าก่อนจะจัดพื้นที่ให้มาเป็นหนังกลางแปลงเนี่ยเขาจะต้องติดตั้งอะไรยังไงบ้างรวมถึงบรรยากาศหนังกลางแปลงในยุคสมัยนี้ว่ามันจะเป็นฟีลลิ่งแบบไหนนะคะเดี๋ยวขอตามไปดู
เรื่องราวของหนังกลางแปลงยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับ สัปดาห์หน้ามาดูบรรยากาศการฉายหนังกลางแปลงในยุคปัจจุบันกันต่อ พบกับหน่วยหนังนันทวันภาพยนตร์ หน่วยหนังชื่อดังที่มีแฟนคลับทั่วประเทศ รวมถึงบรรยากาศการพากย์หนังสด ซึ่งหาดูได้ยากมากในปัจจุบัน ห้ามพลาดเป็นอันขาด
ถ้าคุณชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม YouTube Channel TV BurabhaOfficial ความสนุกสนานมากมายรอคุณอยู่นะคะ